ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto ที่ซึ่งเรานำเสนอ review และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ระดับตำนานที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปเพื่อสำรวจรถกระบะคลาสสิก 1966 Ford Bronco Pickup รถคันนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดตัวของ Ford ในตลาดรถออฟโรดขนาดกระทัดรัดเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นไอคอนที่ยังคงอยู่ในใจของนักสะสมและผู้หลงใหลในรถคลาสสิกทั่วโลก 1966 Ford Bronco Pickup เปิดตัวเป็นส่วนหนึ่งของรถ Bronco รุ่นแรก ซึ่งมีทั้งรุ่นโรดสเตอร์รุ่นวากอนและรุ่นกระบะสำหรับรุ่นกระบะนั้นโดดเด่นด้วยดีไซน์ Half Cab และกระบะสั้นที่ให้ความอเนกประสงค์เหมือนรถบรรทุกขนาดเล็ก แต่ยังคงจิตวิญญาณของรถออฟโรดไว้เต็มเปี่ยม ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์แบบ 6 สูบแถวเรียงขนาด 170 ลูกบาศก์นิ้วให้กำลังประมาณ 105 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับโครงสร้างน้ำหนักเบาและสมรรถนะออฟโรด นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ V8 ขนาด 289 ลูกบาศก์นิ้วสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น ทำให้รถรุ่นนี้เป็นทางเลือกที่หลากหลายทั้งเพื่อการใช้งานและการผจญภัย จุดเด่นสำคัญของ 1966 Ford Bronco Pickup คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ถือว่าเป็นจุดขายหลักในยุคนั้น ด้วยเพลาหน้าแบบแข็งและแหนบสปริงทั้ง 4 ล้อ รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานและการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางโคลนทางหินหรือทะเลทราย Bronco Pickup ก็สามารถรับมือได้อย่างสบายด้วยระยะฐานล้อสั้นเพียง 92 นิ้วทำให้ควบคุมได้ง่ายและเหมาะกับการลุยป่า ขณะที่เกียร์ธรรมดา 3 สปีดมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เชื่อมโยงกับตัวรถอย่างแท้จริง ในด้านดีไซน์ 1966 Bronco Pickup มีรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่ไร้กาลเวลา ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยม ไฟหน้าทรงกลมและตกแต่งโครเมียมเพียงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดันดีไซน์ Half Cab ช่วยเพิ่มความแตกต่างและยังมีกระบะหลังขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริง ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างเรียบง่าย วัสดุทนทานแผงควบคุมไม่ซับซ้อนและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร2คน แม้จะมินิมอลแต่ก็มอบความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน อีกจุดที่ทำให้ 1966 Ford Bronco Pickup พิเศษ คือศักยภาพในการปรับแต่งเจ้าของรถสามารถเพิ่มสมรรถนะออฟโรดได้ตามต้องการ เช่นติดตั้งยางใหญ่ขึ้นยกสูงหรืออัปเกรดเครื่องยนต์ขณะเดียวกันบางคนก็เลือกบูรณะให้อยู่ในสภาพเดิมเพื่อรักษาเสน่ห์คลาสสิก ทุกวันนี้ Bronco Pickup ที่ดูแลดีๆกลายเป็นของหายากและมีมูลค่าสูงในตลาดนักสะสม แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษแต่ตำนานของ 1966 Ford Bronco Pickup ยังคงอยู่โดย Ford ยังได้นำชื่อ Bronco กลับมาอีกครั้งในรุ่นใหม่ๆที่หยิบเอาดีไซน์คลาสสิกมาปรับโฉมให้ทันสมัย รถรุ่นแรกอย่าง Bronco Pickup จึงยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งยานยนต์อเมริกัน ถ้าคุณคือแฟนรถคลาสสิกหรืออยากรู้จักรถระดับตำนานมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาด review และเรื่องราวยานยนต์ที่เต็มไปด้วย passion และสมรรถนะทุกครั้ง